สวัสดีครับพบกับช่างแดงchiangkhamนะครับ มาต่อ คลิปสองนะครับ ตอนนี้จะมาสาธิตนะครับแนวทาง แกะ ประกอบเปลี่ยนจอนะตัวนี้ Realme GT NEO สามT นะครับ ตัวนี้จอถูกจอ ที เอฟ ที จอหลักพันนะครับ ตัวนี้ รหัสรุ่น อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ สามสามเจ็ดหนึ่ง นะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยขั้นแรกก็ไปอบให้ร้อนๆเสร็จแล้วเราก็แกะฝาหลัง นะครับ แกะฝาหลังขึ้นมานะครับ ตัวนี้แกะฝาหลังขึ้นมาประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะขันน็อตออก นะครับขันน็อตออกทุกตัว แล้วก็ ตัวนี้ถาดซิมอยู่ด้านล่างนะครับ ถาดซิมอยู่ด้านล่าง ตรงตูดตรงนี้ แกะถาดซิมออก นะครับ ก็งัดจากตรงถาดซิมนี้เลยนะครับล่องงัดล่องอันนี้มา แกะเคสออก แกะแกนกลางออกนะครับเพื่อจะแกะจอ อ่าแกะมาประมาณนี้ นะครับ อันนี้แค่แนวทางนะครับผม นะครับ ตอนนี้ แกะแบตออกนะครับ ตัวนี้ ถาด ซ็อกเก็ตจอจะอยู่ตรงนี้ นะครับ ต้องยกตัวนี้ออก ขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยตัวซ็อกเก็ต สแกนนิ้วขึ้นมานะครับ ตัวนี้สเปคมันตัว จอ Super AMOLED มันสแกนใต้จออย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นจอตัวนี้มันสแกนไม่ได้นะครับ จะไม่มีรูสแกน นะครับ ตัวนี้จอถูกพันกว่าบาท อันนี้ลูกค้าอยากเก็บข้อมูลนะครับเอาจอถูกๆ ลูกค้าซื้อเครื่องใหม่ละนะครับ ประมาณนี้ งัดขึ้นมานะครับ ขึ้นมาตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเจอซ็อกเก็ตจอ งัดขึ้นมา ก็จะมีตัว รองซ็อกเก็ตจอ ก็ออก อ่า ทีนี้แล้วก็แกะจอได้เลย ตัวนี้ช่างแดงเป่าอบรอบร้อนแล้วนะครับ ก็แกะออกได้เลย อ่า นี่ เห็นไหมครับ แกะออก นะครับ ตัวนี้จอคล้ายๆกับตัว ตระกูล Reno Oppo Reno นะครับ จออยู่ประมาณนี้ ก็จะแพงพอสมควรครับพวกนี้ถ้าจอแท้นะครับ จอ AMOLED ก็จะประมาณนี้ หลังจากนั้นคลิปที่แล้วช่างแดงก็ test จอให้เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมาอัดกาวแล้วก็ประกอบ นะครับ ตัวนี้ช่างแดงแนะนำว่าถ้าเป็นจอ ที เอฟ ที จอมันจะหนากว่าจอแท้พอสมควร เทียบกันดู นะครับ เทียบกันดูจอแท้กับจอ ที เอฟ ที นะครับ เวลาอัดกาว นะครับ แนะนำมือใหม่นะครับคือเก่าก็รู้กันดีนะครับ นอกจากอัดกาวตรงขอบตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ จอ ที เอฟ ที จอหนาๆไม่อยากให้แสงลอดนะครับ เพื่อความปลอดภัยอัดกาวตรงนี้ด้วยอีกชั้นหนึ่ง นะครับ อีกชั้นหนึ่ง โอเค เรามาลุยกัน ตัดกาวตัวนี้ช่างแดงจะนำเฉพาะเป็นจอ ที เอฟ ที นะครับ เพราะว่าความหนาของจอ บางที เราใส่กาวน้อยประกอบไปแล้วจอแสงลอด นะครับ อันนี้เราอัดตรงนี้เพื่อป้องกัน จอแสงลอด หรือว่า body เผื่อบางที body แกนกลางตัวนี้มันไม่ตรง มันคดมางอมา มันมีโอกาสทำให้แสงลอดได้ง่าย ตัวนี้ช่างแดงจะคับตรงนี้ไปนะครับ เพื่อประหยัดเวลา นะครับวางกาวให้เรียบร้อยนะครับหลังจากวางกาวนะครับ ถ้าจะให้ดีแนะนำ ทิ้งไว้ประมาณสองนาทีให้กาวตัวนี้มันเซ็ตตัวนะครับ มันจะได้ แห้งเร็วติดเร็วติดแน่นนะครับ บางคนอาจจะสามนาทีสี่นาทีห้านาที นะครับ แล้วแต่ว่าชนิดกาวถ้ากาวชนิดนี้ช่างแดงแนะนำให้สองนาทีถึงห้านาที นะครับ แต่ถ้าเป็นกาวอย่างอื่นอาจจะมากกว่านี้นานกว่านี้นะครับ ประมาณสิบนาทีสิบห้านาที นะครับแล้วแต่ชนิดกาวเลย นะครับ ระหว่างสองนาทีนะครับ ช่างแดงจะเอาฝาหลังมาวางกาวไว้เลย ฝาหลัง ฝาหลังช่างแดงจะใช้กาวอีกตัวชนิดหนึ่งนะครับ เพราะหลายหลายเคสละลองกาวตัวนี้ติดฝาหลังมันจะแน่นกว่าตัว นี้ นะครับ ประมาณนี้ โอเครอประมาณสองนาทีนะครับก็ประกบจอเข้าไป นะครับตัวนี้จอ ที เอฟ ที นะครับหลายรุ่น ซ็อกเก็ตจอกับตัวของแท้อาจจะไม่ตรงกัน นะครับ แนะนำว่าเราก็อย่าเพิ่งวาง จอให้ เข้าไปให้ชิดก่อนนะครับใส่ซ็อกเก็ตให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยวางจออีกที นะครับ ก่อนวางจอตัวนี้นะครับตัวรองจอ ใส่เข้าไป
แล้วเปิดลงไป เป็นน้ำมา
ประมาณนี้ นะครับพอใส่ให้แน่นเสร็จแล้วเราก็ มาจัดหน้าจอเราให้ตรง นะครับ จัดหน้าจอให้ตรง อย่างที่แจ้งให้ทราบจอ ที เอฟ ที ก็จะหนากว่าจอแท้พอสมควร นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับ ทีนี้เราก็ วางเข้าไป ดูช่องซิมให้ตรง นะครับ ประมาณนี้ นะครับในการประกอบจอ ที เอฟ ที ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาตัว วันนี้มาใส่ ลองเปิดดู โอเค ถ้าขึ้นมาก็เรียบร้อย ก็ขั้นตอนต่อไปก็ขันน็อตแล้วก็ประกบฝาหลังได้เลย บางบางช่องมันจะไม่ตรงอย่างนี้แล้วก็ ไล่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  ให้มันลงร่อง เพื่อความชัวร์ก่อนจะขันน็อตปิดฝาแล้วก็เทสแบบนี้ก่อน นะครับ เราจะได้จบทีเดียวแต่บางทีเราใส่แล้วมันไม่แน่นท่านไม่ไป พวกนี้เราจะได้แก้งานได้นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เราก็มาขันน็อตได้เลย แกะนิดนึงนะครับ ตัวนี้ลืม เวลาแกะฝาหลังนะครับ ตัวนี้จะมีแพรสวิตช์ power อยู่ฝั่งนี้ นะครับ ระวังนิดนึงเวลาแกะฝาหลัง แล้วก็จะมีฝั่งนี้ อันนี้แพรเพิ่มเสียงลดเสียง เห็นไหมครับ เราแซะมาแซะแค่แซะฝาหลังมาแค่ประมาณเนี้ย ใต้ใต้สวิตช์เนี่ยฮะฝั่งนี้ ถ้าฝั่งนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ แซะมาเพราะอย่าให้โดนนะครับ ไม่อยากเสียตังค์เพิ่มสำหรับมือใหม่ มือเก่าเขาน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าสวิตช์ตรงนี้ระวัง โอเคครับ อย่างนี้ใส่เข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวลืม นะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก่อนจะปิดเข้าไปนะครับ เผื่อมีเศษอะไรเอ่ย พวกเศษฝุ่นก็เช็ดนิดนึงนะครับ เช็ดกล้องให้ลูกค้า ตัวนี้อยู่ฝั่งนี้ ใส่เข้าไป ฝาหลัง ก็ประกบเข้าไป นะครับนะ ช่วงเวลาที่เราวางกาวฝาหลังเสร็จแล้วก็ประกอบขันน็อตกาวก็จะ ได้ที่นะครับเซตตัวพอดีได้เวลาพอดีประมาณนี้ ในการแกะประกอบ นะครับ Realme G Realme GT NEO สาม ที งาน ที เอฟ ที นะครับ สำหรับวันนี้ นะครับ ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ กดไลค์ กดแชร์ ช่างแดง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ